วันนี้ว่ากันว่าจะขอนำเสนอเล่าเรื่องหลอน คือเรื่องลิฟต์เขียว เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณโตะ ซึ่งคุณโตะนั้นทำงานเป็นพนักงานส่งอาหารเดลิเวอรี่ของบริษัทแห่งหนึ่ง และเรื่องนี้นั้นเกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่ง แถวแถวลาดกระบัง วันนั้นคุณโตะก็ได้ไปทำงาน และเข้ากะกลางคืน และตอนตี 3คุณโตะก็ได้รับออเดอร์ให้ไปส่งอาหารให้ลูกค้าที่คอนโดแห่งนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณโตะนั้นเคยไปส่งอาหารที่นี่มาแล้ว ประมาณ 2-3 รอบ แต่ก็ไม่ได้เข้าไปในตึก ลูกค้าจะลงมารับอาหารเอง แต่ว่ารอบนี้พอคุณโตะมาถึงหน้าคอนโดก็โทรให้ลูกค้าลงมารับอาหาร แต่ว่าลูกค้ากลับบอกว่าพี่ขาเจ็บลงไปไม่ได้ รบกวนน้องขึ้นมาส่งหน่อยได้ไหม ซึ่งคุณโตะก็ได้ตอบกลับไปว่า ผมเข้าคอนโดไม่ได้ ไม่มีคีย์การ์ดครับ ลูกค้าก็บอกว่าให้บอกลุงยามที่อยู่ข้างล่างว่ามาส่งของห้องพี่ที่อยู่ชั้น 6 คุณโตะก็ได้เดินไปที่หน้าประตู เพื่อที่จะเดินไปหาลุงยาม แต่ว่าลุงยามกลับไม่อยู่ตรงนั้น และประตูก็ยังเปิดอยู่ คุณโตะก็เลยบอกกับลูกค้าว่า ถ้ามีอะไรหรือเกิดเหตุอะไรขึ้นรบกวนพี่ช่วยเป็นพยานให้ผมด้วยนะ แล้วคุณโตะก็ได้วางสายและเดินเข้าไปในตัวคอนโด พอเดินเข้ามาก็จะเจอลิฟต์ซึ่งคุณโตะก็ได้กดลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้น 6 แล้วลิฟต์ก็มาหยุดที่ชั้น 2 แล้วก็มียายแก่ๆเดินเข้ามาในลิฟต์แล้วก็ยืนอยู่ตรงกลางลิฟต์ตาของยายจะมองไปตรงหน้าประตูลิฟต์เพียงอย่างเดียว ยายคนนี้อายุประมาณ 70-80 ปี ใส่ผ้าถุง ใส่เสื้อลายดอก คุณโตะก็ได้ถามไปว่าคุณยายครับ ไปชั้นไหนครับ แต่คุณยายไม่ตอบ คุณโตะก็ไม่ได้สนใจอะไร และระหว่างที่ลิฟต์กำลังขึ้นไปนั้น ยายก็ได้พูดคำคำหนึ่งออกมาว่า กูร้อน กูร้อน คุณโตะก็ได้ถามยายว่า ยายเป็นอะไรปะครับ แต่ยายก็เงียบ ไม่ยอมตอบอะไร พอถึงชั้น 6 คุณโตะก็ได้เดินออกไปจากลิฟต์และเดินไปหาห้องลูกค้า ลูกค้าก็ได้ถามว่าทำไมน้องขึ้นมาไวจัง คุณโตะก็ได้บอกว่าผมขึ้นลิฟต์มาครับ พอลูกค้าได้ยินก็ทำหน้าตาเลิ่กลั่ก แต่คุณโตะก็ไม่ได้สนใจอะไร แล้วก็เอาอาหารให้ลูกค้า แล้วเก็บเงินตามปกติ ก่อนที่คุณโตะจะกลับ ลูกค้าก็บอกคุณโตะว่า น้องๆ ขากลับลงบันไดนะ ไม่ต้องขึ้นลิฟต์ คุณโตะก็ตอบว่าครับครับ แต่คุณโตะไม่ได้สนใจอะไร และด้วยความที่กระเป๋าหนักจะเดินมันก็เหนื่อย คุณโตะก็เลยเลือกที่จะลงลิฟต์เหมือนเดิม พอคุณโตะกดลิฟต์ ลิฟต์ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ชั้น 1 มาจนถึงชั้น 6 พอลิฟต์เปิด คุณโตะก็ได้เห็นคุณยายคนเดิม ยืนอยู่ที่กลางลิฟต์ท่าเดิมเหมือนตอนที่คุณโตะขึ้นมา ซึ่งคุณโตะก็ได้ถามยายไปว่า ยายทำไมอยู่ในลิฟต์อีกล่ะครับยายจะไปไหนยายบอกผมเดี๋ยวผมเดินไปส่ง แต่เช่นเดิมครับยายก็ไม่พูดไม่ตอบเหมือนเดิมคุณโตะก็ได้เดินเข้าลิฟต์แล้วกดไปที่ชั้นหนึ่ง และอยู่ดีๆยายแกก็พูดว่ากูร้อนกูร้อนมากคุณโตะก็พยายามถามยายว่าจะลงชั้นไหนแต่เหมือนยายจะอารมณ์ไม่ค่อยดีและพูดอีกว่ามีของดีนี่ ในตอนนั้นคุณโตะก็เริ่มรู้สึกแปลกๆและเอาหลังติดกับผนังลิฟต์ไว้แล้วก็กระเป๋าคั่นกลางระหว่างตัวคุณโตะกับยาย พอลิฟต์ลงมาถึงชั้นหนึ่งคุณโตะก็รีบวิ่งออกมาแต่ลุงยามที่อยู่แถวๆนั้นก็ตะโกนมาทางคุณโตะเพราะคิดว่าคุณโตะเป็นขโมยแล้วลุงยามก็เข้ามาจับแขนคุณโตะแล้วถามว่าคุณเป็นใครมาจากไหนซึ่งคุณโตะก็ได้บอกไปว่าลุงลุงเมื่อกี้ผมเจออะไรไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเปล่า ลุงยามแกก็ได้พูดว่าไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องผมถามคุณก่อนว่าคุณเป็นใครคุณโตะก็ได้ตอบไปว่าผมเป็นพนักงานส่งอาหารครับลุงยามแกเลยสงสัยว่าแล้วขึ้นไปได้ไงไม่โทรให้เขาลงมารับล่ะคุณโตะได้ตอบไปว่าผมโทรแล้วครับแต่เขาบอกว่าเขาขาเจ็บและผมเห็นประตูเปิดอยู่ด้วยเขาก็เลยบอกให้ผมขึ้นไปลุงยามเอะใจแล้วก็บอกไปว่าประตูมันไม่เคยเปิดค้างไว้ถึงเปิดผมก็ปิด คุณโตะจึงบอกไปว่าสาบานจริงๆครับว่าประตูมันเปิดอยู่และผมก็เดินไปขึ้นลิฟต์ พอลุงยามได้ยินว่าคุณโตะขึ้นลิฟต์ไปก็ตกใจและถามว่าฮะขึ้นลิฟต์ตัวไหนไปคุณโตะก็เลยตอบไปว่าก็ลิฟต์ตัวสีเขียวตรงนั้นไงลุงแล้วคุณโตะก็ชี้ไปทางลิฟต์ตัวสีเขียวตัวนั้น แต่ว่าพอหันกลับไปก็ไม่เจอลิฟต์แล้ว แต่คุณโตะก็ยังยืนยันว่าสาบานให้ตายเลยหรือว่าให้ขับรถออกไปให้รถชนเลยก็ได้ว่าผมขึ้นลิฟต์ไปจริงๆลุงยามก็บอกคุณโตะว่าเชื่อแล้วเชื่อแล้วว่ามาส่งของจริงๆคุณโตะก็ได้เล่าต่ออีกว่าผมเจอยายแก่ๆคนหนึ่งผมยังว่าแกบ้าอยู่เลยอยู่ในลิฟต์ขึ้นขึ้นลงๆจากนั้นลุงยามก็ให้คุณโตะสงบสติอารมณ์ไว้ก่อนและบอกว่านั่งเฉยๆแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินไปหยิบน้ำมาให้คุณโตะดื่ม ผ่านไปสัก5 นาทีลุงยามก็บอกคุณโตะว่าคุณดูนี่นะแล้วแกก็ไปเคาะผนังก๊อกก๊อกก๊อกคุณโตะก็ถามว่าอะไรเหรอลุงลุงยามก็บอกว่านี่ไงลิฟต์ที่คุณบอกเขาเอาออกไป 7-8 ปีแล้วและเขาก็เอาไม้อัดมาปิดไว้ในทุกๆชั้นแล้วก็ทาสีขาวให้เป็นสีเดียวกับกำแพง เหมือนว่าตรงนี้ไม่มีลิฟต์แต่คุณโตะก็ยังยืนยันคำเดิมว่าขึ้นลิฟต์จากตรงนี้ไปจริงๆลุงยามก็บอกว่าที่คุณพูดมานั้นผมก็เชื่อเพราะก่อนหน้านี้มีลิฟต์ตัวเขียวมันอยู่ตรงนี้จริงๆคุณโตะก็เลยถามว่าที่นี่มันมีอะไรหรือเปล่าลุงลุงยามก็เลยถามว่ายายที่คุณเจอเขาใส่ชุดยังไง คุณโตะรีบตอบไปทันควันถ้าลุงรู้ลุงพูดมาสิลุงยามจึงพูดไปว่ายายคนนั้นใส่เสื้อลายดอกใส่ผ้าถุงใช่ไหมพอคุณโตะได้ยินเท่านั้นแหละก็ตกใจทำหน้าตาเลิกลักแล้วลุงยามก็เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ว่า ลิฟต์ตัวนี้เคยเกิดอุบัติเหตุมาครั้งหนึ่ง ยายคนนี้แกพักอยู่ที่นี่ แล้ววันนั้นแกขึ้นลิฟต์แล้วไฟดับ ยายแกก็ติดอยู่ในลิฟต์ไม่มีใครรู้ ผ่านไป 5 ชั่วโมง ผมเห็นลิฟต์มันค้างอยู่ ก็เลยกดลงมาที่ชั้นหนึ่ง พอลิฟต์เปิดก็เห็นยายแกเสียชีวิตแล้ว เพราะขาดอากาศหายใจ คนในคอนโดนี้เจอกันบ่อย จนเจ้าของต้องเอาลิฟต์ตัวนี้ออก วันดีคืนดี ยายคนนี้ก็จะเดินออกมาจากตัวตึก แล้วที่ผมไม่นั่งอยู่หน้าตึก ก็เพราะว่าเห็นยายคนนี้บ่อยมาก คุณโตจึงถามต่อว่า คนที่นี่ก็เจอผีแกหลอกเหรอลุง ลุงยามจึงพูดขึ้นว่า โอ้ย ไม่ต้องห่วงหรอกคุณ คนโดนกันเยอะ จริงๆแล้วลุงยาม แกเป็นคนขอกับคุณโตไว้ว่า อย่าไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง แต่คุณโตก็ขอลุงแกว่าจะนำเรื่องนี้ไปเล่าได้ไหม แต่ไม่บอกว่าเป็นคอนโดไหน ลุงยามแกก็เลยบอกไปว่า งั้นก็ได้ และลุงแกยังบอกกับคุณโตอีกว่า ก็คิดซะว่ายายแกมาขอส่วนบุญก็แล้วกัน ก็ไปทำบุญให้แกซะ คุณโตเลยตอบตกลงที่จะไปทำบุญให้ยายคนนั้น และสิ่งที่ยายแกพูดในลิฟต์ว่า มีของดีนี่ คุณโตก็อธิบายไว้ว่า วันนั้นคุณโตแขวนสร้อย ซึ่งเป็นสร้อยพญาครุฑที่คุณพ่อให้ไว้ รวมถึงหลวงปู่ทวดที่น้าให้มา และสิ่งสิ่งหนึ่งที่คุณโตห่วงมาก นั่นก็คือ ตอนนั้นคุณโตไปเป็นทหารอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วเจอหลวงพ่อธุดงค์คุณโตก็รีบวิ่งไปหา แล้วก็พูดว่าหลวงพ่อครับ ผมเป็นทหารอยากได้ของดี หลวงพ่อให้อะไรผมหน่อยได้ไหม ให้แคล้วคลาดปลอดภัย หรืออะไรก็ได้ หลวงพ่อก็เลยให้ตะกรุดมาอันหนึ่ง จากนั้นท่านก็ฉีกปลายจีวรของท่าน แล้วนำมาพันรอบตะกรุดนี้ แล้วท่านก็บอกว่าโยมเก็บสิ่งนี้ไว้กับตัวให้ดี มันจะทำให้โยมรอดพ้นจากภยันอันตรายได้ คุณโตะจึงพกตะกรุดนี้ติดตัวไว้ตลอดจนถึงตอนนี้ สุดท้ายแล้ว คุณโตะก็ยังหาคำตอบกับตัวเองไม่ได้ ว่าคืนนั้นขึ้นลิฟต์เขียวตัวนั้นไปได้ยังไง แล้วคุณโตะก็ยังบอกอีกว่าถ้ามีออเดอร์ให้ไปส่งที่คอนโดแห่งนี้อีก ยังไงคุณโตะก็จะไม่ไปอีกอย่างเด็ดขาด